ถ้าเราอยากได้พื้นหลัง Wallpaper ของมือถือเรานะคะ เป็นแอนิเมชันสวยๆนะคะ แบบนี้เราก็จะไปที่แอป TikTok กันนะคะ นี่เข้าไปที่แอป TikTok เลยค่ะ กดเข้าไปที่ TikTok นะคะ แล้วเราก็จะนี่เห็นข้างบนคะที่จะเป็นนี่เป็นแว่นขยาย ไปเลือกแว่นขยายก่อนนะคะอ่าพอเข้าไปที่แว่นขยายเราก็จะกดหาคำว่า Live Wallpaper ค่ะ Live Wallpaper เท่ๆก็ได้นะคะ Live Wallpaper เขาก็จะขึ้นนะคะตัวอย่างของแอนิเมชันของ Wallpaper มาให้เราเพียบเลยนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราชอบแบบไหนเป็นกราฟิกเป็นการ์ตูน หรือเป็นรถยนต์นะคะ เป็นรูปแมวเหมียวเป็นอะไรก็ได้เพียบเลยนะคะ สมมติโซดาเลือกอันนี้ ให้กดนะคะกดเข้าไปแล้วก็หาแชร์ค่ะ กดแชร์แบบนี้นะคะ กดแชร์ กดแชร์แล้วข้างล่างก็จะเป็นคำว่าตั้งค่าเป็นรูปพื้นหลังค่ะ ตั้งค่าเป็นรูปพื้นหลังนะคะ กดตั้งค่าเป็นรูปพื้นหลัง แล้วเขาก็จะให้เรากดว่าตั้งค่าเป็นรูปพื้นหลัง กดไปเลยนะคะ นี่พอกดไปแล้วนะคะ ตั้งค่าเป็นรูปพื้นหลัง เขาจะทำการ DOWNLOAD ให้เรา แล้วเราก็จะกดว่าตั้งค่าเป็น wallpaper ค่ะ แล้วเขาก็จะถามเราว่าเราจะตั้งค่าเป็นหน้าจอหลัก หรือจะเป็นทั้งหน้าจอหลักและล็อกหน้าจอ แล้วแต่เลือกได้เลยนะคะว่าอยากจะเป็นหน้าจอหลักหรือล็อกหน้าจอไปพร้อมกันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะ DOWNLOAD เข้าสู่เครื่องของเราแบบนี้นะคะ นี่พอเสร็จแล้วเขาก็จะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลัง DOWNLOAD Wallpaper อยู่นะคะ นี่ แล้วเราก็เข้าไปดูได้เลยค่ะ กดปุ่ม Home เห็นไหมคะ ที่หน้า Wallpaper ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็น Wallpaper ที่เรา DOWNLOAD มา <coughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดหัวใจนะคะ ใครทำได้แล้ว คอมเมนต์มานะคะ ทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ